เอาอีกแล้วครับ ปลาใหญ่ครับ เซียนใหญ่มาแล้วครับ ตัวที่สอง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่ต้องไปหามัน เดี๋ยวกูไปหามัน
เอาครับ อยู่ไม่อยู่ ปากกาครับ ปากกา ปากกา เรียบร้อย
ปากกาดำ
นี่ ปากกาดำครับ นี่ ไซส์นี้ประมาณ
ประมาณกิโลได้
1 โล นี่ครับ เซียนใหญ่เหมือนเดิม นี่ สุด เอาเลยครับ เซียนใหญ่ลำอีกแล้ว เซียนใหญ่
ใหญ่ลำ
คันดูคันครับ พี่ เข้าป่า เข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่า คนตักประจำตำแหน่ง คนตักมาเร็ว
ลูกกูนะ กูจะตักกูเลย
เดี๋ยวครับ เซียนใหญ่อีกแล้ว เอา เอา เข้าป่า เข้าป่า เข้าป่า
ดูเบ็ดกูดีกว่า
สู้เขาครับ สู้เขา สู้เขา เข้าป่า เข้าป่า เข้าหิน ทางนี้เข้าหิน
เอาเบ็ดมึงออก
ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้ว เบ็ดไม่มีสายดอก เฮ้ย
เดี๋ยวมึงก็หงาย
หงายไปไหน
ดูครับ ระหว่างคนกับปลาใครกินเหนื่อยก่อนกัน
กูนี่
คนตักนี่ก็ โอ้ย อย่างดี เอาอีกแล้วครับ อ๋อ ยอมยัง ยอมยัง ยังครับ ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม โอ้ โอ้ ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม ยอมยัง อันนี้คนถือยอมยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว พอละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ บับ ไปแล้ว แรงดี แรงดี มับ นี่ หนักเปี้ยเลย
ดูมั่งไผเป็นไผ
นี่ครับ ปากกาใหญ่
ปากกา ปากกาตัวที่สองของวันนี้ครับ
ตัวนี้ได้อยู่ด้วยครับ
ประมาณไซส์กิโล
เออ โลหนึ่งตัวนี้ นี่แจ๋ว
แจ๋ว
นี่ เอาแล้วครับ เซียนใหญ่ครับ ปลาอะไร ปลาอะไร
ยังไม่เห็นตัวเลย
ไหน ไหน ยก ยก ขึ้นไหม อู้ นั่น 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 นั่นครับ เอาแล้ว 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 จะเอายังไงครับที่นี่ ของตักไม่ได้เอามาวันนี้ <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้ว โอ้ นั่น นั่น ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว นี่ครับ โอ้ ปากกาครับ ปากกา ปากกาครับ ปากกา นี่ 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 เดี๋ยว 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 มันจะหลุด ใจเย็น ใจเย็น เอาของตักก่อน เอาของตักก่อน นี่ครับ ปากกา ปากกา โอ้โห เสียจิตตกน้ำครับ เดี๋ยว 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 ขึ้นหินก่อน ขึ้นหิน มา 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 ปากกาครับ ปากกา ปากกาครับ ปากกา